สวัสดีค่ะเพื่อนๆจินมาแล้วนะคะ วันนี้จินจะมาพูดในหัวข้อที่ว่าการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขนะคะเขาบอกว่าคนที่มีความสุขเนี่ยคือคนที่มีความสมหวัง เป็นคนที่สามารถประกอบกิจการงานประสบความสำเร็จตามความปรารถนา มีร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ ไม่มีอารมณ์ขุ่นมัวหรือวิตกกังวล มีอารมณ์มั่นคง มีความอดทน และมีความสามารถต่อสู้อุปสรรคต่างๆได้ เป็นคนที่ยอมรับความจริงในชีวิต ทำให้ตัวเองเป็นประโยชน์ต่อ ตนเองและสังคมนะคะ หรือจะกล่าวโดยสรุปก็หมายความว่าคนที่มีความสุขก็คือคนที่มีสุขภาพดีทั้งด้านร่างกายและจิตใจนั่นเองนะคะ เป็นคนที่สามารถปรับตัวได้อย่างดีในการดำรงชีวิต ในปัจจุบันหรือประจำในชีวิตประจำวันนะคะ ความสุขเนี่ยนะคะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นภายในจิตใจ เป็นการมองชีวิต มองตัวเองและมองผู้อื่น ดังนั้นความสุขจึงเกิดขึ้นได้กับคน ทุกชั้นไม่ว่าผู้ดีมั่งมีหรือยากจน แนวความคิด ทางด้านจิตวิทยาเกี่ยวกับการดำรงชีวิตอย่างมีความสุข อาจสรุปเป็นข้อๆได้ดังนี้นะคะ ก็คือว่า 1เนี่ย พยายามรักษาสุขภาพทางกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ เป็นที่ทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าสุขภาพทางกายและสุขภาพทางจิตเนี่ยมีความสัมพันธ์ซึ่งกันและกันอย่างใกล้ชิด ต้องไหมคะ คนที่มีร่างกายแข็งแรงสุขภาพดี ย่อมมีจิตใจร่าเริงสนุกสนาน ตรงกันข้ามกับคนที่ มีร่างกายไม่แข็งแรง ย่อมเจ็บปวด อยู่เสมอๆเนี่ยทำให้อารมณ์หงุดหงิดรำคาญใจ ดังนั้นเราจึงควรรักษาร่างกายให้แข็งแรงอยู่เสมอ โดยการรับประทานอาหารที่ เป็นประโยชน์ มีการพักผ่อนเพียงพอ รักษาความสะอาดของร่างกายและเครื่องใช้ตลอดจนหมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอ นะคะ 2เนี่ยนะคะ รู้จักตนเองอย่างแท้จริงนะคะ ก็หมายถึงว่าควรสำรวจตัวเองว่าเป็นคนอย่างไร มีความสามารถทางด้านใดแค่ไหน มีความสนใจและต้องการสิ่งใด มีอะไรเป็นข้อดีและข้อเสีย พยายาม ทาง คือข้อเสียเนี่ยก็พยายาม หาทางแก้ไขข้อบกพร่องนะคะ ส่งเสริมส่วนที่ดีจะทำให้เราตั้งเป้าหมายของชีวิตได้เหมาะสมกับความเป็นจริง ตลอดจนมีโอกาสพบกับความสำเร็จและความสมหวังได้มากนะคะ 3 จงเป็นผู้มีความหวัง เราควรตั้งความหวังไว้เสมอนะคะ เมื่อเวลาที่ตกต่ำก็ย่อม ทอดอาลัย จงคิดหวังเสมอว่าเราจะไม่อยู่ในสภาพเช่นนั้นตลอดไปสักวันหนึ่งเราอาจจะดีขึ้นก็ได้นะคะ 4. ต้องกล้าเผชิญกับความกลัวและความกังวลใจต่างๆในชีวิตของคนเรานั้นมีสิ่งต่างๆมากมายที่ทำให้กลัวเริ่มตั้งแต่วัยเด็ก ดังนั้นเมื่อรู้สึกกลัวอะไรต้องพยายามค้นหาความจริงว่าสิ่งนั้น คืออะไร อย่าปล่อยจิตใจให้หวาดกลัวโดยไม่มีเหตุผลนะคะ 5. ไม่ควรเก็บอารมณ์ที่ตึงเครียด ควรหาทางระบายอารมณ์ที่ขุ่นมัว หรือไม่สบายใจ โดยหาทางออกในสิ่งที่สังคมยอมรับและเป็นไปในทางที่เราพึงปรารถนาด้วยนะคะ 6. จงเป็นผู้มีอารมณ์ขัน การมีอารมณ์ขันเนี่ยนะคะ จะช่วยให้มีอารมณ์ผ่อนคลาย ไม่ควรมองการไกลในแง่เอาเป็นเอาตายมากจนเกินไปนะคะ 7. การยอมรับ ข้อบกพร่องหรือข้อผิดพลาดของตัวเองนะคะ การรู้จักตนเองและเข้าใจผู้อื่นอย่างแท้จริง จะช่วยให้เรายอมรับ ข้อบกพร่องหรือความผิดพลาดของตนเอง และให้อภัยในความผิดพลาดของผู้อื่นได้นะคะ 8. ต้องรู้จักพอใจในสิ่งที่ตนทำ ในสิ่งที่ตนมีหรือในสิ่งที่ตนทำอยู่นะคะ ก็หมายถึงว่าการรู้จักพอใจในงานหรือสิ่งที่ตนทำอยู่ จะทำให้บุคคลนั้นเกิดอารมณ์สนุก ไม่รู้สึกเบื่อหน่าย ทำให้ชีวิตน่าสนใจ มีความกระตือรือร้นในการทำงาน มีกำลังใจเข้มแข็งในการต่อสู้อุปสรรคต่างๆนะคะ แล้วก็มีอารมณ์ร่าเริงแจ่มใส ทำให้ชีวิตมีความสุขและสดชื่นอยู่เสมอนะคะ 9. มีความต้องการพอเหมาะพอควรและมีความยืดหยุ่นได้นะคะ ก็หมายถึงว่าต้องมีเหตุผลรู้จักความพอดีเกี่ยวกับความต้องการ ความปรารถนา ความทะเยอทะยาน ควรมีความคิดใฝ่ฝันที่ใกล้เคียงกับความสามารถและความเป็นจริง จะช่วยให้เราเนี่ยวางแผนต่างๆไว้เป็นระยะระยะ เพื่อประสบความสำเร็จตามเป้าหมายได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 10 บอกว่าอย่าพะวงกับตนเองมากเกินไป หรืออย่าคิดถึงแต่ตัวเองตลอดเวลา เช่นคิดว่าตัวเองจะต้องเด่นต้องดีต้องสำคัญกว่าผู้อื่น การคิดแต่เรื่องของตัวเองจะทำให้เราไม่มีความสุขเลย เพราะไม่ว่าเราจะคิดอะไรทำอะไร หรือไปที่ไหน จะต้องตกอยู่ในภาวะของการแข่งขันตลอดเวลานั่นเองนะคะ 11 การยอมรับสภาพของตน ของตัวเองโดยไม่เปรียบเทียบกับผู้อื่น เพราะการเปรียบเทียบจะทำให้เราเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าทำไมเราถึงไม่โชคดีอย่างคนอื่น แต่เราอาจไม่ทราบว่าคนอื่นเขาก็มีความทุกข์เหมือนกันนะคะ 12 การยึดคติว่าจะเป็นผู้ให้มากกว่าผู้รับ การทำสิ่งใด ให้ใครโดยหวังผลตอบแทน โดยผลตอบแทนเนี่ยย่อมจะทำให้ผิดหวังได้มาก เพราะมัวแต่กังวลอยู่ว่าเราจะได้รับอะไรเป็นการตอบแทนหรือไม่มากน้อยเพียงใด เมื่อไม่ได้รับตามที่ตนคาดหวังก็จะผิดหวัง ทำให้ไม่มีความสุข คิดว่าตนเองได้รับความอยุติธรรมอยู่เสมอ นะคะ ต่อไปข้อที่ 13 การหาเพื่อนสนิทสักคนหนึ่ง หรือใครก็ได้ที่สามารถระบายความทุกข์และปรึกษาหารือได้ เพราะการมีเพื่อนจะทำให้เรารู้สึกว่าไม่ได้ถูกทอดทิ้งอยู่ในโลกนี้คนเดียวนะคะ 14 จงปล่อยให้เหตุการณ์บางอย่างผ่านไปตามแนวทางของมัน อย่าไปฝืนหรือเอาจริงเอาจังเกินไป เมื่อทำอะไรไม่สำเร็จก็เกิดอารมณ์ตึงเครียด จงหยุดสักพัก นะคะ หรือจงหยุดพักเสียระยะหนึ่ง แล้วค่อยหันกลับมาทำใหม่ หรือเปลี่ยนแนวทางการกระทำเสียใหม่เลยนะคะ 15 จงตระหนักว่าเวลาเป็นยารักษาความเจ็บปวด เมื่อ พลาดหวังหรือผิดหวังจงอดทนและมีความหวังต่อไป ไม่ควรใช้วิธีถอยหนีหรือหลีกเลี่ยงปัญหาโดยการทำร้ายตัวเองต้องนึกไว้เสมอว่าถ้าเราปล่อยให้เสียเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตามความเจ็บปวดต่างๆจะค่อยๆลดน้อยลงและหายไปในที่สุดนะคะ 16 อย่าปล่อยให้เวลาว่างไป วันวันหนึ่งโดยไม่ทำอะไร การปล่อยให้เวลาว่างจะทำให้คิดฟุ้งซ่านต้องพยายามหางานอดิเรกที่ตนสนใจทำเช่นปลูกต้นไม้ เล่นกีฬาอ่านหนังสือ โดยเฉพาะงานอดิเรกที่เกี่ยวพันกับธรรมชาติ จะช่วยบำบัดจิตใจให้ชีวิตมีความสุขสดชื่น และมีความสงบ ที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยเป็นเพียงข้อเสนอแนะหรือแนวทางในการปฏิบัติตนอย่างกว้างๆนะคะ การที่จะดำรงชีวิตอยู่ให้มีความสุขเพียงใดนั้น ขึ้นอยู่กับบุคคลนั้นว่าจะนำหลักการหรือแนวทางไปดัดแปลง ปรับปรุงให้เหมาะสมกับตนแค่ไหนเพียงใดนะคะ และจริงจังหรือไม่ เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ว่า ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ที่จินได้อ่านให้ฟังเนี่ยนะคะ จินก็เชื่อว่าถ้าคนเรานะคะไม่ยึดติดกับอะไร รู้จักผ่อนคลาย รู้จักที่ว่าอะไรควรไม่ควรเนี่ยนะคะ ชีวิตเราก็จะ ดำรงชีวิตอย่างมีความสุขได้นะคะคือ หรืออย่างที่เขาบอกว่าจงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมีนะคะอันเนี้ยแล้วก็ทำชีวิตตัวเองให้มีความสุขนะคะเราก็จะมีความสุขนะคะอย่า ไป เขาเรียกว่าอะไรอะคะว่าตึงกับอะไรมากจนเกินไปนะคะยังไงคลิปนี้จินก็ นำมาฝากแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็กดไลค์ ให้จินด้วยถ้าใช่ก็กดแชร์ได้เลยนะคะแล้วยังไงจินก็จะนำเรื่องราวดีๆนะคะมาอ่านให้เพื่อนๆได้ฟังกันอีกนะคะคลิปนี้จินก็ขอจบแต่เพียงแค่นี้ก่อนนะคะแล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะโอเคค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ